เอาละครับผมสวัสดีพ่อเราชนะทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในวีทูวันนี้เรามีกันในเมชคล้ายๆ SAO แล้วไม่ใช่คล้ายๆแหละเป็นแบบเป็นออนไลน์เนาะวันนี้ผมก็จะมาแบบว่ามาลองมาทัวร์ดูเนาะมันจะเป็นยังไงบ้างคนเนาะโอเคงั้นก็ผมก็จะมาเปลี่ยนแนวนะบ้างนอกจากเล่น Roblox มาก็นานพอสมควรเนาะก็นานหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนาะ เนี่ยแล้วก็ไปชมกันเลย บายโอเคเนาะตอนเกิดมาแรกๆคุณก็จะอยู่ตรงนี้แหละเนาะ อันนี้ก็เป็น spawn ของเขาเนาะ นี่อะไรเนี่ย แลก point เป็นเหรียญนะ คุณก็มาดูได้นะโอ้ย100 บาทอ่ะ เอามาได้ไหม ไม่ได้1 coin คือ1 point เนาะก็มาดูเอาเองนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ก็บราบราบราเนาะ ซื้อกระดาษ อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะเอ้ยแจกของฟรี รับเฮ้ยนี่มันดาบอะไรเนี่ย ปิดดีกว่า โอ้ยดาบเริ่มต้น damage +4เลยเนาะ ใช้ได้ใช้ได้ไม่มีอาหารเฮ้ยมีชุดเกราะด้วยเกราะเริ่มต้นเวล1โอ้โห เดี๋ยวดูสิ ไม่เร็วไม่เร็วนะรูปเกราะนะเฮ้ย นี่คนที่เวล59เนี่ย อ๋อ อันนี้เวล54เนาะ โอ้ชุดเกราะกับของเขาน่าจะ full item น่าดูอะ คลังหนึ่งโอ้ย คลังเก็บของคลังสองต้องอ๋อ ดีเนาะ โอเคโอเค นี่ผมดาบเลยอะ น่าจะดาบมือเดียวเนาะ ดูโคตรหล่อเท่ อันนี้ก็อาหารเนาะ เอาเงินมาแลกได้แล้วเงินหาจากไหนอะ ชอบผมหิวอาหารแล้วนี่เนี่ย ผมหิวอาหารแล้วอะ ร้านยาก็บราบราบราเนาะ นี่ก็แลก item โอ้ยชุดเกราะ มาจากไหนอะผมไม่รู้อะนี่คืออะไรอะ โอ้ย shop ก็ shop เนาะ อ๋อนี่ไงอันนี้อะไอ แลก item เติมเงินอ๋อต้องของเติมโอเคครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใครทิ้งดาบมาเนี่ยดาบเนี่ยโอ้โหบวก5 damage เราก็ตีได้ปกติดาบใหญ่ไม่ใช่เลย ช่างเถอะเอ้ยเราได้ดาบดีมา5 damage ดีกว่านี้อีกนี่4ของแจกผู้ชนะกิจกรรมแล้วน่าจะเป็นกิจกรรมของทางเขาเนาะนี่ก็ร้านค้า พรีเมียม เกาะดู แล้วนี่ก็ร้านแรกหินคริสตัล damage ก็ขอแรงใช่ไหมโอ้ damage 100โคตรโหด sharpness 80อันนี้ล่ะขาย item ใช้งานเหรอ item ฟื้นฟูอ่ะ นี่คืออะไร hat shop หมวกอ่ะ อ๋อหมวก เราผมว่าผมไปฟาร์ม ของก่อนดีกว่าเนาะ ใครเนี่ย up level item ไม่พบข้อมูล นี่อะไรอ่ะ จอห์น เฮ้ย จอห์น ส่งอาหารให้นักเดินทางผู้หิวโหย รางวัล 15 เหรียญกับ 30 XP เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะจอห์น เดี๋ยววันที่ฉันพร้อมเมื่อไหร่ฉันจะมา จอห์น ผมอยากลองไปสู้กับพวก monster ดูอะครับ ใช้ดาบใหม่ล่าสุดการฟาดหัวมัน ฟาดหัวมัน จู่ๆก็เจอดาบเวลหนึ่งตกเฉยเลยอะ เฮ้ย อันนี้ก็ warp อ๋อ ไปไหนก็ได้ โอเค โอเค อันนี้แลก item monster ของก็มีประมาณนี้แล้วเนาะ โอเคเนาะ ก็ทหาร2ทหาร1เฮ้ย นั่นอะไรอะที่รับ quest เหรอ น่าใช่แล้วครับ ผมจะไปหาที่รับ quest ก่อนในอันดับแรกเนาะ เฮ้ย อันนี้อะไร แบบ quest กำจัด slime ไปฆ่า slime ทั้งหมด 20 ตัว รางวัล 15 เหรียญ 20 XP รับ quest 20 ตัว เอ้ย นี่ดาบใครเนี่ย ใครให้ดาบเนี่ย ดาบมาให้จอกกระจอก และ slime มันเกิดตรงไหนแล้วเนี่ย ตัวอะไรกันนี่ ถูกได้ไหม ถูกไม่ได้ โอ้ย นักสะสมอะครับ โอ้ ไปตามหาชิ้นส่วนสลามจำนวน 20 ชิ้น ใครรับ quest ไม่ไง เอ้ย นี่ไงสลาม โอ้ย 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 เลือดกระดูกข้างล่างเนาะ โอเค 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 ตายซะ โอ้ย โอ้ย หวานสมจริงๆอะ อะไรเนี่ย มันทอด กินได้ไหมเนี่ย งามงามงาม นี่ไง easy บอกเลย อุ้ย อุ้ย จะตายแล้วเพื่อน นี่อะไร ขนมปัง งามงามงาม งามงามงาม เฮ้ย slime Slimer โอเค ตอนนี้เราก็เวลหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วดูจากข้างล่างเนาะ โอ้ย โอ้ย ตายซะ ตายซะ โอ้ย ผมจะตายแล้วเรื่อยๆเลยขึ้นหัวใจแล้วเนี่ย ถ้าตายได้ของตกไหมอะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเค เดี๋ยวเรารอ ผมทำ quest สลามให้เสร็จก่อนเนาะ ไม่รู้จะเสร็จไหมล่ะ ผมว่าผมเดินสำรวจก่อนดีไหมเนี่ย ผมว่าผมเดินสำรวจก่อนดีกว่าเนาะ ใช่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 ส่วน quest เดี๋ยวค่อยมาทำ ในภายภาคหน้าเนาะ โอเค เราไปสำรวจตรงนี้ดีกว่าเปล่าไปหน้าเมืองเหรอ อ๋อหน้าเมืองไม่ใช่หน้าเมืองปะโถอ๋อเนี่ยหน้าเมืองนี่ เมืองแห่งการเริ่มต้นน่าจะเป็นที่นู่นเหรอ อะไรอะบ่อน้ำนอกเมือง ที่ไหนครับเนี่ย เฮ้ยนั่นมันใครน่ะ อยู่เต็มเลย เราลองเดินไปดูดีกว่า มีสลามด้วยสลามด้วย เว้ย วิ่ง damage รุนแรง โอ้ อันนี้ผู้เล่นเลเวล51เนาะอันนี้ก็46เราผู้เล่นเวลกากมากอุ้ย สวัสดีครับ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  เฮ้ยบ่อน้ำไม่เร็วนะครับตัวเนี้ย กระเป๋าดีมากเลย โอเคบ่อน้ำมันจะเป็น ประมาณนี้แหละเนาะ IP server ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างเนาะ ปลากลัว ไม่นั่นไข่อะ ไข่ปะ โอ้โหการกระโดดแบบว่า เขาสุดยอด ตามหาปลาเหรอ เฮ้ย ชายคนนั้นน่ะช่างก่อน ผมว่าผมโอ๊ย ผมว่าผมควรกลับไปก่อน โอเคเราไปดูส่วนอื่นต่อๆไปเลยเนาะ ต่อไปก็เกาะลอยฟ้าหนึ่งอุ้ย บี ตีไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย1 ชั่วโมงเก็บแล้ว1 ครั้งเนาะ นี่คืออะไรอ่ะน้ำผึ้งเหรอโอ้ย ไปข้างบนเราไปข้างบนนู้นดูก่อนเนาะ สมัคร อะไรเนี่ยเอาไปดูเนาะ เผื่อมันจะน่าสนใจ มันคืออะไรกันนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม โอเคแล้วขึ้นมาตรงนี้ ถ้ามันเป็นของที่มันบอกว่าถ้ามันเป็นที่ที่ไม่ดีนะ ผมว่านะไม่น่ามีอะไรหรอกตรงเนี้ย ใช่ไหมเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันที่ไหนกันนี่ ถามว่าผมเคยดู SAO ไหมผมก็เคยดูแล้วแต่ผมจำไม่ได้แล้วเนาะ ที่ไหนวะเฮ้ยโอ้โห ลูกผู้หญิงตรงนั้นอ่ะ ผมว่ามันตรงนี้ไม่น่ามีอะไรเนาะ ผมขี้เกียจขึ้นมาข้างบนแล้วครับ ข้างล่างก็ไม่น่ามีอะไรแหละ วิ่งลงไว้ไม่เองเลย เราไม่ต้องกลัว เราตายเราก็ไม่เสียอะไรนี่ใช่ไหม เออ เห็นไหมมัน คีม XP level ชึบ เราไปเกาะลอยฟ้าเขียวแล้วก็โซนร้านค้าเนาะ โอเค โซนร้านค้าไป โอเค โซนร้านค้า โอ้โห นี่น่าจะเป็นหลังสปาข้างหน้าเนาะ ผมต้องขอเข้าไปดูแล้ว ร้านค้าอาวุธหนึ่ง ดาบ โอ้เนี่ยพวกดาบพวกเริ่มต้นเนาะ น่าสนใจจริงๆ โอเค กดแบบไม่ค่อยละเอียดเนาะ มันดูมันเมืองใหญ่มากเลยอันนี้แหละร้านอาวุธเกราะ เอ้ย ชุดเกราะ ไหนดูซิ ซ่อมอาวุธและชุดเกราะ โอเค เรายังไม่มีอะไรให้ซ่อมเนาะ ข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ นี่ทางขึ้นตรงนี้ นี่อะไรนะ ขายชุดเกราะ ขายชุดเกราะ อ๋อ ใช้ได้นะ ใช้ได้10 บาท ไปละ มาดูแค่นี้แหละ มันนี่ไม่ขายชุดเกราะในตัวเมืองไม่น่ามีอะไรแล้ว ตรงนู้นคืออะไรอ่ะ ผมขอไปดูก่อนนะ คืออะไรครับแม่ อาวุธหนักเหรอ เออ อยากเห็นอาวุธหนักว่ะ ลองวิ่งไปดูสิ นี่อาวุธหนักเนาะ อ๋อ ก็ damage หุ้ย damage แล้วโคตรแรงอ่ะ 60เลยเหรอ โอ้นี่แค่เวล10นะ damage ถึง60เลย ใช้เหรียญละ10 บาทหรือเปล่า อันนี้ก็50 บาทเนาะ โอ้โห damage รุนแรง รุนแรงแบบจัดหนักจัดเต็ม 60 แต่มันบอกว่าช้า 2-3 วิเนาะ แต่ว่าทีนึงก็ โอ้โห แบะ เจอ ส่วนร้านค้า นี่ร้านอาวุธ2เนาะ จากต่อจากเมื่อกี้เลย 10 บาทก็ damage 59เนาะ โอ้ย ยิ้มหานี่ อุ้ย เดี๋ยว นี่ damage โอ้โห ต่างกันนะ ก็อยู่ ก็25เนาะ 10 บาท โอเค โอเค ผมไม่รู้ว่าเหรียญนี้หาง่ายไหมนะ ไม่หาง่ายหรอมั้ง โอเค โอเค เราไปอยู่ที่จุด warp เหมือนเดิมดีกว่า นั่นอะไรอ่ะ โอ้โหต้องไปดูก่อน การสำรวจเมือง นี่คือร้านรับซื้อปลา ว่ามีการตกปลาด้วยเหรอ น่าสนใจนะครับ ว่าปลา โอเค ครับ ครับ อยู่ที่ไป จึ๊บ ต่อไปก็ โซนอะไร โซนราคาไปแล้ว ประตูเมืองด้านขวา ประตูเมืองด้านขวาก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ ลองดูสิ ที่ครับมีแต่ป่าเฮ้ย บ้านเมืองตรงนู้นนะคงไม่มีอะไรแหละไม่มีอะไรแหละ แพนด้าแพนด้า มีผึ้งตรงนี้เนาะ โอเคได้มาเลยนะด้านขวาด้านซ้ายคงไม่น่าแตกต่างกันอะ ตัวเมืองด้านซ้าย ใช่ครับไม่ค่อยไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่เนาะ โอเคเป็น dungeon น้ำอ่ะ ว่าไปได้ด้วย ซ่อมอาวุธชุดเกราะ ก็น่าถือ item โอเค เฮ้ย dungeon น้ำอ่ะ dungeon อ่ะ dungeon สิ เมนโก้อ่ะโอ้โหไปฆ่า แซลมอนอ่ะเอา10ตัว เฮ้ยอีก10ก้อนคืออะไรอ่ะเดี๋ยวดู ผมลองไปฆ่าดิว่าตัวนึงจะมีเลือดเท่าไหร่ อย่าบอกนะผมต้องลงในน้ำอ่ะ โอ้โห ไปดีกว่าผมไม่เสียเวลาฆ่าดีกว่า ต่อไปก็สร้างบ้านเอ้ยมีสร้างบ้านด้วยเหรอเนี่ย ไหนดูซิผมต้องเวล30อ่ะ งั้นการสำรวจครั้งนี้ผมก็น่าจะจบเพียงแค่นี้แล้วงั้นก็คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของผมด้วยนะครับผมก็มาที่ว่าเร็วแล้วก็ยังแพ้ลาเพราะว่า ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้า